สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ ชวนท่านฟังมิเนวินี่ Wisdom กันนะครับ การเทรดคือธุรกิจ และแข่งขันกันว่า ใครจะมีวินัยมากกว่ากัน ไม่ใช่แข่งว่าใครจะทำเงินได้มากกว่ากันนะฮะ โอ้ผมว่า ประโยคนี้ดีมากนะ ดีมากแล้วก็น่าเอามาละเลียดกันว่ามันมีความหมายว่าอย่างไรครับทำไม พี่มาร์คมิเนวินี่จึงพูดถึงเรื่องนี้ฮะ การเทรดนั้นเป็นธุรกิจอันนี้ชัดเจนเนาะ เป็นการแข่งขันของวินัย มากกว่าการหากำไรให้มากที่สุด มีอยู่3ส่วนนะ การเทรดเป็นธุรกิจ การเทรดเป็นการแข่งขันของวินัย ไม่ใช่ การทำกำไรมากสุด ผมว่าแค่นี้ก็ มือใหม่จำนวนมากครับผมว่ามือใหม่ 99.99% นั้น คิดผิดหมดเลยครับ คิดผิด เข้าใจผิดหมดเลยครับเพราะว่า เราเข้ามาสู่เกมการเทรดนั้นเราต้องการกำไรมากที่สุดครับ ไม่มีใครแล้วครับที่จะคิดว่าจะต้องแข่งขันทางวินัย ไม่มีใครคิดแล้วว่าต้องเป็นธุรกิจครับไม่มีเลยครับผม ฟันธงเลยไม่มีใครคิดว่า จะเป็นเรื่องของวินัย เรื่องของธุรกิจครับ จึงอย่าแปลกใจทำไมหลายคนบ่นว่าวินัยทำยากจัง ที่ทำยากนะครับผมเดานะคุณกำลัง โฟกัส คุณยังคงเชื่อว่าการเทรดเป็นเกมการหากำไรมากที่สุดใช่หรือไม่ นี่ฮะ แค่นี้ผมว่านะ อาจจะ ทำให้หลายคนนั้น enlightenment เนี่ยฮะถึงซาโตริเลยว่าโอ้จริงๆอ่ะ ที่ฉัน ยังไม่มีวินัยเพราะว่าฉันยังโฟกัสไปที่การทำกำไร ให้มากที่สุดนั่นเอง มาดูครับ detail กันว่าเนี่ยยังไง มันจะมีการเปลี่ยนได้ยังไงครับมาดูครับ การเทรดเป็นธุรกิจนั้นทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ ธุรกิจนั้นอาศัยความต่อเนื่องครับ อาศัยความสม่ำเสมอนะฮะ ไม่ใช่การพนันครับการพนันต้องการกำไรแบบปึ้งเดียวใช่ไหม ไอ้พวกหุ้นพลิกชีวิตนะครับการพนันชัดๆเลยผมฟันธงนะ แต่การเทรดแบบทำธุรกิจนั้นไม่ใช่ครับ ความต่อเนื่องครับ ต้องการความสม่ำเสมอครับ และดำเนินงานที่ต่อเนื่องครับ ไม่ใช่แค่การตัดสินใจครั้งเดียวแล้วหยุดครับไม่ใช่นะฮะ ธุรกิจนั้นต้องการ การวางแผนและการจัดการครับนี่ก็ใช่ครับ การเทรดต้องมีการวางแผนทางการเงินครับบริหารความเสี่ยงและจัดการพอร์ตการลงทุนให้เหมาะสม มีไหมฮะ ไม่มีหลักสองข้อนี่มือใหม่ทุกคนไม่สนใจนะครับเนี่ย ทำไมคุณจึงไม่มีวินัยเพราะว่า คุณไม่สนใจความต่อเนื่อง คุณต้องการช็อตเดียวจบเลยใช่ไหม คุณต้องการเล่นแบบการพนันไงคุณไม่สนใจการวางแผนไม่สนใจการบริหารความเสี่ยงสิ้นครับ นะ วินัยจะไม่เกิดไง สุดท้ายคือ ธุรกิจนั้นต้องการ การเรียนรู้และการปรับปรุงครับ คุณต้องเจอความผิดพลาดครับ ธุรกิจนั้นผมชอบ คำหนึ่งที่โดนัลด์ทรัมป์บอกนะ การทำธุรกิจนั้นคือการแก้ปัญหาครับ ปัญหาคืออะไรครับความผิดพลาดไง คุณต้องเรียนรู้กับมัน ปรับปรุงกระบวนการครับและพัฒนาตัวเองตลอดเวลาครับนี่ครับพวกเนี้ย มือใหม่ทุกคนคิดไหม ไม่มีครับไม่มีเลยฮะ ไม่เคยคิด แม้ว่ามันจะเป็นธุรกิจเนี่ยไม่เคยคิดครับคิดแต่เพียงว่ามันคือการพนัน มันคืออะไรที่ง่ายๆมันคืออะไรที่ไม่ต้องพยายามมันคืออะไรที่ขอคนอื่นก็ได้ ฉันแค่ซื้อหุ้นตามเซียนก็พอนะฮะ มักง่ายไง ถ้าคุณมักง่ายเงี้ยวินัยไม่มีแล้วครับนะฮะถามตัวเองซะ ถ้าคุณไม่มีวินัยเนี่ยถามตัวเองว่าวิธีการมันเป็นยังไง ถ้าคุณโฟกัสที่ผลลัพธ์ที่ตัวเงินนะต้องการรวยง่ายรวยไวนะไม่ใช่ละ วินัยไม่เกิดแน่นอนฮะ ต่อมาครับ การแข่งขันของวินัยคืออะไรเนี่ย วินัยในการทำตามแผนครับ ชัดเจนครับว่าวินัยคือการทำตามแผนนะ สำคัญมากครับ คุณต้องทำตามแผนโดยที่ไม่ให้อารมณ์ เข้ามาขัดขวางหรือว่าชี้นำไม่ให้ทำครับ สัญญาณซื้อมาก็ซื้อครับสัญญาณขายมาก็ขายครับ แบ่งเงินให้เหมาะสมตามความเสี่ยงครับพวกนี้ เป็นเรื่องแผนครับ คุณทำได้ไหม ถ้าไม่ได้นะครับ คุณก็ไม่มีวินัยละ ส่วนใหญ่ทำตามอารมณ์นะฮะทำตามอารมณ์สิ้นครับ ต่อมาครับ วินัยในการควบคุมอารมณ์ครับ สำคัญนะครับเพราะว่า อย่าให้ความโลภความกลัวหรือความเปลี่ยนแปลงทำให้คุณหัวเสีย ทำให้คุณทำการเทรดโดยที่ละเมิดแผนครับ สำคัญนะฮะ สุดท้ายคือบริหารความเสี่ยงครับ ต้องบริหารอย่างเคร่งครัดนะฮะ ป้องกันไม่ให้เสียหายมากเกินไปครับในการลงทุนฮะนี่ครับ นี่คือสิ่งที่ เป็นส่วนที่เรา จะต้องให้ความสำคัญครับ มองการเทรดไปทำธุรกิจครับ แค่คุณมองการเทรดไปทำธุรกิจนะครับ ผมว่าวินัยจะตามเองครับ ผมมีหนังสือที่เขียนเรื่องนี้นะครับ เทรดไปทำธุรกิจนะครับ แล้วก็ศาสตร์และศิลปะของการปั้นพอร์ตครับ พวกเนี้ย พูดถึงการมี mindset แบบเทรดทำธุรกิจครับ ผมว่า 2 เล่มนี้ อาจจะเปิดมุมมองคุณครับ ให้มีวินัยมากขึ้นก็ได้นะครับ ผมก็มีหนังสือวินัยด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าควรอ่านประกบกันนะครับ จะได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ต่อมาครับ อยู่ไหนนะเดี๋ยวนะ อ๋อนี่ฮะ เป็นเรื่องของการ ประโยชน์วินัยครับ วินัยนำไปสู่กำไรได้อย่างไรครับนะฮะ เป็นเรื่องของการทำตามแผนอย่างมีวินัยฮะ ควบคุมความเสี่ยงแล้วก็ไม่เสียโอกาสครับ มาดูดีเทลนะฮะ ทำตามแผนอย่างมีวินัยกันครับ ก็คือเคร่งครัด ทำตามแผน คือแผนการออกแบบมาเพื่ออะไรครับ เพื่อเราชนะ และถ้าพลาดพลั้งขึ้นมาเสียน้อยครับนะฮะ ง่ายๆคือ cut your loss short and let your profit run นี่คือวินัย นี่คือแผนครับ แต่ถ้าคุณไม่ทำตามแผนอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะ cut your loss short โอกาสที่จะขาดทุนซ้ำซากมีครับ แต่คุณทำตามวินัยได้ดีครับ ลดความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าการวางแผนนั้น ออกแบบมาเพื่อให้เรารอดและก็ร่ำรวยครับ เพื่อให้เราชนะ เป็นโอกาสแพ้มันเหมือนคำหนึ่งที่ ซุนวูบอกนะครับ คุณควรชนะตั้งแต่อยู่ในการวางแผนแล้ว ชนะก่อนรบด้วยซ้ำไปนะครับนี่ฮะ คือการวางแผนไง แต่ประเด็นก็คือว่าผู้คนส่วนใหญ่นะครับ วางแผนดีนะฮะ บางคนวางแผนดี แต่ พอขึ้นเวทีจริง ทำตามแผนไม่ได้ครับเดี๋ยวเทียบง่ายๆครับ เหมือนกับพูดไมค์ไทสันว่า ทุกคนน่ะก่อนขึ้นชกเนี่ยโอ้มีแผนที่ ดีๆนั่นแหละ แต่พอโดนผมต่อยเข้าหมัดหนึ่งนั่นแหละ แผนเปิดกระเจิงหมดฮะ ไม่สามารถทำตามแผนได้แล้วนี่ครับ การมีวินัยจึงไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คุณต้องมีวินัยในการทำตามแผนอย่างเคร่งครัด และลดความเสี่ยงให้ได้มากมายครับ ซึ่งเพิ่มโอกาสในการทำเงินระยะยาวได้นะฮะ ต่อมาครับ วินัยเนี่ยนะ ช่วยคุณควบคุมความเสี่ยงครับ แค่คุณควบคุมความเสี่ยงให้ดีนะ หู โอกาสที่คุณจะแพ้ มีน้อยมากครับ เพราะว่า ทำให้คุณรอดครับ เมื่อคุณรอดได้ดีนะครับ อยู่ได้ยืนยาวนะ โอกาสทำเงินมีแน่นอนครับนะฮะ สุดท้ายคือวินัยเนี่ย ทำให้คุณไม่เสียโอกาสครับ ก็คือ บ่อยครั้งนะครับ สัญญาณซื้อมาแต่คุณไม่กล้าเข้าเพราะอะไรคุณกลัว คุณใช้อารมณ์ไง และบ่อยครั้ง สัญญาณซื้อที่ดีมาตอนที่คุณกลัวที่สุดนั่นแหละ กลายเป็น โอกาสที่ดีที่สุด ที่คุณพลาดไปครับ วินัยฮะ จะบังคับให้คุณ ทำ ตามสัญญาณซื้อโดยที่ไม่บิดพลิ้วฮะ ช่วยได้นะครับ โดยสรุปคือวินัยอ่ะ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นฮะ เพราะว่าการเทรดนั้น ที่เน้นการมีวินัยมากกว่าการหากำไรสูงสุดนั้น มันเป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่งครับ สำหรับ ความสำเร็จระยะยาวนะฮะ ถ้าคุณมีวินัยถ้าคุณทำตามแผนครับ ควบคุมอารมณ์ได้ บริหารความเสี่ยงที่เหมาะสมครับ ความสำเร็จและกำไรจะตามมา ในที่สุดนะฮะ ตัวอย่างง่ายๆครับผมเองนะ ผมเองโฟกัสที่กระบวนการครับก็คือการเลือกหุ้น การเข้าซื้อตามสัญญาณครับการ position size ที่เหมาะสมฮะ การทนรวยครับ ในหุ้นผู้ชนะแล้วก็ ตัดขาดทุนผู้แพ้ให้เสีย น้อยสุดครับ ผมโฟกัสตรงนี้นั้น ให้หุ้นนำทางไป ผลลัพธ์จะเป็นยังไงไม่รู้ครับแต่ ด้วยความที่ เราไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ได้ เราจึงจำเป็นต้องโฟกัสที่กระบวนการนี่แหละครับแค่คุณเข้าใจว่ากระบวนการคุณคืออะไร และทำตามกระบวนการให้ดีสุดนั่นแหละคือวินัยฮะ ง่ายๆเลยครับ ตัดคำว่าวินัยไปบางคนวินัยทำยากจังมันเป็นคำพูดที่ดูแบบยิ่งใหญ่ดูที่เป็นคำพูดที่ดูแบบโอ้มันชั้นสูงไม่ครับ ตัดคำนี้ไป แค่คุณ ทำตามกระบวนการให้ได้ก็พอนี่แหละคือวินัยฮะ แล้วคุณมีกระบวนการหรือเปล่าล่ะ หาให้เจอครับว่ากระบวนการคุณคืออะไร ทำตามให้ดีสุดครับ แค่นี้พอครับนะฮะ ส่วนเรื่องของการบริหารความเสี่ยงครับ เรื่องนี้มือใหม่ก็เป็นกันเยอะนะคือ ไม่เข้าใจความเสี่ยงครับ บางคนคิดว่าการบริหารความเสี่ยงคือการตัดขาดทุนอย่างเดียวไม่พอไม่ใช่นะครับ ถ้าคุณมองว่าการบริหารความเสี่ยงคือการตัดขาดทุนนะ คุณจะมีปัญหา หลายคนตัดขาดทุนจนพอร์ตพัง เขาเข้าใจว่าการตัดขาดทุนคือการบริหารความเสี่ยงไม่ใช่ครับ การตัดขาดทุนเป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุนะครับ คุณควรย้อนกลับไปที่ต้นเหตุว่า คุณซื้อมากเกินไปหรือเปล่าตั้งแต่แรก position size ครับ เป็นการ บริหารความเสี่ยงที่ดีสุดนะฮะ การลงทุนตามผลงาน ของหุ้น คือการบริหารความเสี่ยงที่ดีสุดฮะ ตัดขาดทุนเป็นปลายเหตุฮะ คิดให้ดีครับ อย่าได้เทรดตามอารมณ์ครับว่าอารมณ์หุนหันพลันแล่นนั้นมักจะ ตามมาด้วยตามมาพร้อมกันกับอะไรครับ position size ใหญ่เกินไป อย่าแก้แค้น กลัวตกรถนี่แหละอันตรายมากครับ position size ใหญ่ตามเลย ทีนี้วิธีการแก้ไขคืออะไรครับ รู้ทันว่าตอนนี้คุณกำลังเทรดตามอะไร ดูไม่ยากครับนะฮะ ถ้าคุณมีหน้าเทรดที่คุณใช้แบบ ประจำ แค่1หรือ2หน้าเทรดนะสัญญาณซื้อ2หน้าเทรดนะ มันจะง่ายละ ผมเองมีหน้าเทรดเพียงแค่ breakout ตัวเดียวครับ ดังนั้นง่ายเลย ถ้ามันไม่ breakout เนี่ยแสดงว่า มันไม่ใช่หน้าเทรดผมละมันไม่ใช่ สัญญาณซื้อผมละ ถ้าผมเข้าแบบนี้แสดงว่าผมตามอารมณ์ละ บางทีผมห้ามไม่ได้นะ แต่ผมสามารถที่จะ เรียกว่าลด ความเสียหายจากการซื้อตามอารมณ์ได้เลยครับ position size เล็กที่สุด แบบนี้ฮะ ดังนั้น ความสามารถในการรู้เท่าทันตัวเอง แล้วก็ความสามารถในการแบ่งเงินซื้อให้เหมาะสมตามความเสี่ยง จึงจำเป็นฮะ ลองดูครับถ้าคุณไม่สามารถมีวินัยในเรื่องอื่นได้แต่ลองดูว่าเนี่ย คุณตามอารมณ์ตัวเองได้ไหม position size เล็กก่อนได้ไหมแบบเนี้ยเป็นพื้นฐานที่ดีได้นะครับในการที่จะพัฒนาวินัยต่อไปได้ครับ ผมว่าเรื่องนี้ดีนะฮะ แค่คุณรู้ว่าเนี่ยการเทรดที่แท้จริงนั้น เป็นเรื่องการทำธุรกิจ เป็นเรื่องของวินัย ไม่ใช่การแข่งว่าใครรวยไวที่สุดผมว่าเรื่องนี้สำคัญแค่คุณพลิกเปลี่ยนฮะ จากการโฟกัสผลลัพธ์ มาเป็นโฟกัสที่กระบวนการนะผมว่า อะไรก็ดีขึ้นตามมาครับนะฮะ ถ้าผู้สนใจนะครับอยากจะเรียนรู้แนวทางผมก็จะมี เดี๋ยวนะ เป็นหนังสือผมนะครับนี่ฮะนี่เป็น หนังสือที่ ผมว่า เรื่องของเนี่ย ศิลปะการปั้นพอร์ตเนี่ยช่วยได้นะ แล้วก็ คิดและเทรดแบบทำธุรกิจครับนะ วินัยนักเทรดนะ คือในส่วนของ mindset อะผมว่านะ จิตวิทยาการเทรดก็ตามอันนี้ผมก็เอาเรื่องของ positive expectancy ไปใส่นะอันนี้ก็เช่นกันนะฮะอันนี้ก็เช่นกันนะคือ มันเป็นเรื่องเดียวกันครับที่เรียกว่าเจาะประเด็นเรื่องวินัย เจาะประเด็นเรื่องการควบคุมอารมณ์แล้วก็เจาะประเด็นเรื่องการบริหารการเทรดครับอ่านได้เลยครับนะของผมนั้นรับรองว่า มีเนื้อหาที่ เจ้าอื่นไม่ได้สอนคุณนะฮะพูดง่ายๆนะคือเพราะผมเองเทรดด้วยความที่ผมศึกษาวิธีคิดของนักเทรดสำเร็จจริงๆแล้วก็เอามาทำความเข้าใจครับ อธิบายให้ตัวเองเข้าใจแล้วก็เผื่อแผ่ ให้กับ FC ได้อ่านกันครับ รับรองว่า ข้อมูลเหล่านี้ ไม่มีตามท้องตลาดครับ มีแต่ผมเท่านั้นที่เขียนแบบนี้อย่างจริงจังนะฮะ ซื้อได้ครับที่เพจเซียวบุ๊กนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ